สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องกระท่อมคุณยายอีกแล้วนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการเพาะเมล็ดโคคาแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ก็คือเมล็ดโคคานะ เมื่อแกะเต็มที่แล้วจะสีออกแดงสดเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาประมาณ 10 กว่าเมล็ดเนาะ แต่ว่ามันจะติดจริงเนี่ยอยู่ประมาณ 5-6 เมล็ดนี่แหละ มันจะไม่ได้งอกทั้งหมดนะครับ อันดับแรกเลยคือมีเมล็ดนะ ต้องมีเมล็ดที่สุกแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ และอันดับที่ 2 คือทิชชู่นะครับ ผมใช้ 4 แผ่น 3 มีน้ำอุ่น 4 มีถ้วยและมีฝานะครับ หรือจะใช้เป็นกล่องก็ได้ นี่คือน้ำอุ่นนะ ต้องใช้น้ำอุ่น อันดับแรกเราก็เอาเมล็ดนะครับ เอาเมล็ดเนี่ยมาบี้เพื่อขูดเอาเนื้อสีแดงๆนี่ออกให้หมดเหลือแต่เมล็ดข้างในนะ จะเป็นแบบนี้ พอดีทำมือเดียวมันจะยากนิดนึงเนาะ อีกมือหนึ่งก็จับกล้องถ่าย ก็จะแกะแบบนี้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรเลยเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วยทุกคน ไม่ได้พาเข้าสวน เราก็จะแกะแบบนี้นะครับ ให้เหลือแต่เมล็ดข้างใน ก็จะได้เป็นเมล็ดแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมแกะเสร็จ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ได้ทั้งหมด 11 เม็ดนะ แกะเนื้อออกให้หมดให้เหลือแต่เมล็ด หลังจากนั้นเราก็เอาแก้วมา เทน้ำอุ่นลงไปนะครับ น้ำอุ่นนี้ก็คือเอาน้ำร้อนครึ่งหนึ่ง น้ำธรรมดาครึ่งหนึ่งใส่กัน เอามือจุ่มลงไปแล้วพออุ่นๆนะครับ แล้วเอาเมล็ดลงไปแช่ได้เลย แช่อย่างเงี้ยครับ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะ แล้ว 1 ชั่วโมงเราค่อยมาดูต่อ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลย เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ หลังจากเราแช่ครบ1ชั่วโมงแล้วนะ ก็จะได้เป็นเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป เราก็เอาทิชชู่เนี่ยมาเลย แยกออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเปียกน้ำ ผมจะใส่ไว้ในถ้วยนะ อย่างนี้ หรือคนอื่นมีกล่องปิดฝาก็ ลองทำดูนะครับ ทำได้เหมือนกัน แต่พอดีกล่องนี้ไม่มีฝา เอาทิชชู่มาลองใส่ถ้วยก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะทำการอบนะ สองแผ่นอย่างเงี้ยนะครับ พับครึ่งแล้วก็เอามาวางไว้บนถ้วย กดลงไปให้มันแน่นๆนิดนึง แล้วก็หยิบเมล็ดนะครับ ใส่ลงไปเลย วางห่างๆกันนิดนึงนะ อย่าชิดกันเยอะ เผื่อแบบบางเมล็ดมันขึ้นราเน่าครับ มันจะได้แบบ ไม่พานเน่ากันหมด ทำแบบนี้นะครับอัตราการเกิดการงอกนี่จะสูง ดีกว่าเราเอาใส่ในดินแล้วก็รดน้ำรอมันงอกแบบนั้นนะครับ ทำแบบนี้จะง่ายกว่า วางห่างๆกัน อันนี้เป็นเมล็ดเก่า เป็นเมล็ดที่สุกคาต้นอะเน่าคาต้น เก็บมาเม็ดมันจะเป็นสีดำๆ ก็เอามาลองดูว่ามัน ยังจะงอกได้อยู่หรือเปล่านะ เม็ดสุดท้าย อันนี้ก็เหมือนกัน โอเค ง่ายๆ ทุกคน แล้วก็เอาทิชชู่อีกแผ่นหนึ่งนะครับ มากด ปิดไปเลย เพื่อทำการอบความชื้นนะ ใส่2แผ่นไป แล้วก็เอาน้ำอุ่นสะอาดนะครับ พรมลงไปให้มันชื้นๆเปียกๆ โอเค แบบนี้ครับ กดๆนิดนึงให้มัน แนบชิดสนิทกัน เสร็จแล้วครับ แค่นี้แหละ วิธีเพาะเมล็ดโคคา แล้วก็ยกไปตั้งไว้ที่แห้งๆนะครับ ไม่มีมดนะ ผมจะสาธิตตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็เอากล่องมาครอบนะครับ เพื่อรักษาความชื้นนะ ให้เป็นการควบแน่น ประมาณ 3 วัน 3-4 วันเนี่ยมาดูเลยงอกแน่นอน เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตนะครับ พาชมสวนแล้วก็ นี่แหละอัปเดตว่ามันจะงอกหรือไม่งอกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม